ทำไมคนที่ขาดแมกนีเซียมถึงนอนไม่หลับแล้วก็คิดมาก เพราะแมกนีเซียมนะจะบอกไว้เลยว่าคือแร่ธาตุที่มันมีบทบาทควบคุมระบบประสาทแบบ automatic ค่ะ มันจะช่วยให้สมองเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายก่อนเข้านอน แล้วก็ไปลดการกระตุ้นของระบบ sympathetic nervous system ค่ะ เพราะว่าเมื่อคุณขาดแมกนีเซียมเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยคิดมากคิดเยอะตลอดเวลา ร่างกายเนี่ยยังคงตื่นตัวแต่ฮอร์โมนความเครียดเนี่ยพุ่งค่ะ แล้วก็หลับยากคิดวนวิตกกังวลไปมา แต่ไม่ใช่ว่าทานแมกนีเซียมตัวไหนแล้วจะเหมือนกันหมดนะคะ ต้องเป็นแมกนีเซียมที่ร่างกายของเราเนี่ยมันดูดซึมได้ดีเท่านั้น ทีนี้ liposomal แมกนีเซียมมันจะมีเทคโนโลยีไลโปโซมค่ะ มันจะเป็นเกราะไขมันที่หุ้มสารสกัดเอาไว้ทำให้วิตามินของเราเนี่ยดูดซึมได้ดีกว่าแมกนีเซียมทั่วไปค่ะ ทีนี้ชิวก็เลยคิดเลยค่ะว่าถ้าจะดูดซึมได้ดีแมกนีเซียมของชิวเนี่ยจะต้องมี liposomal ค่ะ ที่มีเทคโนโลยีของไลโปโซมทำให้แมกนีเซียมที่เรากินเข้าไปเนี่ยดูดซึมได้ดีกว่าเดิม และตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ พิกัดอยู่ในตะกร้าเลยค่ะ ลองกดดูดูสิคะ